บทสวดแผ่เมตตาและขอพรพญานาคาธิบดีทั้งเก้า ก่อนท่องบทสวด ให้เราท่องนะโมสามจบก่อน แล้วท่องบทสวดดังนี้ วิรูปักเขหิเมเมตตังเมตตัง เอราปัตเถหิเม ฉัพยาปุตเต มิเมเมตตังเมตตัง กัณหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิ เมเมตตังเมตตัง ทิปาทะเกหิเมจตุปปเทหิเมเมตตังเมตตัง พหุปเทหิเมมามัง อปาทะโก หิงสิมามังหิงสิ ทิปาทะโกมามัง จตุปโทหิงสิมามัง หิงสิพหุปโท สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตาจะเกวลา สัพเพภัทรานิปัสสันตุ มากินจิปาปะมาขมา อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ อุณนานาภีสรภู มูสิกากตาเมรักขากตาเมปริตตา ปฏิกมันตุภูตานิโสหัง นะโมภควโต นะโมสัตตันนัง สัมมาสัมพุทธานัง เมื่อสวดจบแล้ว ให้เราบอกกล่าวชื่อนามสกุล บ้านเลขที่ ของท่านผู้สวด แล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากพญานาคาธิบดีทั้งเก้า เราจะขอพรได้เพียงสามข้อหลักๆเท่านั้น ให้เรานึกเตรียมพรที่จะขอเอาไว้ให้พร้อม เมื่อเราอธิษฐานขอพรสามข้อจบแล้ว ให้ท่องคาถาต่อไปดังนี้ ปัจฉิมัสมิงทิสาภาเต สันติมหิทธิกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจะ